เอา
ว่าแต่เห็ดเบื่อ
บอกบ่พอข้าว เอาอีกแล้วยายอาดเอาอีกแล้วพี่น้อง
ดังดึงอะดึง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 ว่าแต่เห็ดเบื่อ
ยายอาดเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
นั่นตียางเป็นยางรอเป็นรอพ่อบ
โอ้ตัว ตัวนี้เป็นปัวขาวใหญ่เด้อครับบัดนี้มื้อนี้
พ่อบอบาทนี่
อุ้ยแต่หมูบ่ใหญ่ปานใดแต่พอแกงครับ ทำนี่ก็ถือว่าหมานแล้ว
พวกเขาใหญ่หมูใหญ่เติบเด้
เอา ยังมีกระสุนให้ส้มอีกครับนี่
อ อย่าว่าเด้อพูนพูน
พุ่นพุ่น พุ่น อุ้ยหัวกระสุนยังไงอ้วนอุ้น
เห็นบ่บาด้
อุ ยพี่ อุ
โอ้ย้
ย
แห้งหมด
ยังมีหัวกระสุนยังไงอีก
โอ้
บานครับ
อี
บานกันยังบานงามๆบานยังบานกำลังงะ
ยายอาจยางจนลอย
ยังมีหัวกระสุนให้รุ่นอีกอยู่ครับมื้อนี้ ว่าแต่สิหมดแล้วอุ้ย มานะขวัญนะ
มาเด้อขวัญยายอาจเอ้ย
มันแล้วมันแล้ว
อาตาเพ็งก็มาอยู่กับฉันนะ
สุดยอดเลยครับตูมนี้
สองตุ่มนี่งามคัก โอ้ย สวยจังเลยสองจูม
ขาอ้วนๆเลยครับ
ขาอ้วนเนาะ
มีขาอ้วนๆอีกแล้ว
ผงเพิ่น
ผงแล้วตั้งแต่เป็นเจ้าปวก
คือออกบนได้ออกบนนั้นล่ะ
เจ้าปวกอยู่ตั้งแต่พุ่นครับ มายังมีความหมานอีกมือครับ
ยางจนว่าขาลอย ขาหลาย มาหมานบ่บาด
มัน นี้เป็นปวกขาวใหญ่ครับ
แม่นจ้า อี หมานแล้วหมานแล้ว
ยังมี ตุ่มๆงามๆให้ส้มอีกอยู่ครับมื้อนี้ครับ
อี สุดยอดอีกมือนึง ว่าแต่สิบ่พอบ่หมาน ยังมีความหมานอยู่เนาะตะเพ็งเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเอ้ยสมาดอกงามแท้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุภูสุคน FC เก่า FC ใหม่ วันนี้ก็พาพี่น้องมาซ้อมเห็ดปวกอีกคือเก่าแล้วครับ
หมดขึ้นมองหมด มันก็เข้าป่าหาเห็ด
ป
ตามเคย
วกหาเห็ดปวก ว่าสิหมานสิพออีกหรือบ่ครับหลายมือแล้ว
มาไม้เก่าไม้เดิมนะจ้ามาป่าบ้านผือเนาะ
ครับโซนบ้านพื้นหน่อยเด้อครับ มาโซนทะเวทออก แล้วมาแต่บ้านพื้นใหญ่เขาก็ขามเคลื่อนขึ้นมา โซนบ้านผือน้อยขึ้นมานี่ก็ปลาโอ้หลายปลาครับ หลายโซน รอได้ทุกโซนเลยเพิ่นออก แต่สิมานไผมานมันแหละครับเขามาในล็อกนี่แหละ มีโซนปลาย่างมีโซน ล็อกปลาทึบ เขามาเลาะสำหรับคนที่บ่เคยมา ขึ้นมาจากหนองทาหมู่บ้านขึ้นมาตรงมาเลยครับตรงทางโค้ง เป็นทางคอนกรีต ตรงมาเขาป่าใหญ่เลยครับ สำหรับเซียนเพิ่นก็ฮู้แล้วแหละ บอก FC ที่เพิ่นบ่ทันฮู้ว่าทางว่าป่าบ้านเผยน้อยมันอยู่หม่องใด ออกจากบ้านเผยน้อยตรงมาเลยครับหม่องทางโค้ง ที่เป็นทางคอนกรีตดอกครับ ตรงขัว ตามทางโค้งก็หักขัวแล้วครับ ครับ ลุ้นไปชมเป็นกำลังใจตาเพ็งขยาดมื้อนี้ว่าสิหมานหรือบ่ หรืองัดอีกหรือบ่ บ่ไปซองไปนำครับ <laughs> ลุยกันเลยครับ หลายมื้อแล้ว สิหมานหรือบ่สิมีความหมานหรือบ่ครับ ซุมนี้ดอกน้อยเนาะ
บอกว่าไง
แม่นติ
แม่น
สำพอมันดอกน้อย
ออกอีกกระถืออีกแหละ
อีกกระถือแอก
หัวบ่แตกกระโนด
หัวบ่แตกกระแอกหัก ดอกนั้นงามอยู่ในเงาไม้ ยังมีดอกงามอยู่ตัวนี่ โอ้
สวย
มีดอกงามขาใหญ่อยู่
ขาอ้วนเนาะ
ดอกน้อยให้แต่บ่เฒ่า งามหมด ดอกใหญ่เฒ่าก็เอาบ่ได้คือเก่า
ดูเลยสวยๆเลย
มีตุ่มสวยๆให้ย่นอยู่
ชนขา
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ เตอสิ้นคอคือเก่าเลย สวย มันก็เลาะคือเก่าอีกตามเคยครับ ยังมา ตามล่าหาเห็ดปวกอีกคือเก่าครับ ว่าสิมีความหมานอีกหรือบ่ หลายมื้อแล้วว้า เอา
ว่าแต่เห็ดเบื่อ
บ่พอข้าว เอาอีกแล้วยายอาดเอาอีกแล้วพี่น้อง
ดังดึง
ยายอาดเอาอีกแล้ว
ดึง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 
เอาอีกแล้ว
ว่าแต่เห็ดเบื่อ
โอ้ตัว
ตียางเป็นยางรอเป็นรอพ่อบ่
ตัวนี้เป็นปวกขาวใหญ่เด้อครับบัดนี้มื้อนี้
พ่อบ่บาดนี้
อุ้ยแต่หมู่บ่ใหญ่ปานใดแต่พอแกงครับ ทำนี่ก็ถือว่าหมานแล้ว
ปวกขาวใหญ่หมู่ใหญ่เติบเด้อ
ยังมีกระสุนให้ส้มอีกครับนี่
อย่าว่าเด้อพูนพูน
พูน อุ้ยหัวกระสุนยังไงอ้วนอุ้น
บ่
อุ้ยพี่
โอ้ย
อุ้ย
แห้งหมด
ยังมีหัวกระสุนยังไงอีก
โอ้
บานครับ บานกันยังบานงาม
ยายอาดย่างจนลอย
บานยังบานกำลังงะ ยังมีหัวกระสุนให้ลุ้นอีกอยู่ครับมื้อนี้ ว่าแต่สิหมดแล้ว อุ้ย มานะขวัญนะ
มาเด้อขวัญยายอาดเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อาตาเพ็งก็มาอยู่กับฉันนะ
มายังมีความหมานอีกมื้อครับ
ย่างจนว่าขาลอย ขาหลาย มาหมานบ่บาด
มื้อนี้เป็นปวกขาวใหญ่ครับ
แม่นจ้า อีหมานแล้วหมานแล้ว
ยังมีตุ่มๆงามๆให้ส้มอีกอยู่ครับมื้อนี้ครับ
อีสุดยอดอีกมื้อหนึ่ง ว่าแต่สิบ่พ้อบ่หมาน ยังมีความหมานอยู่เนาะตาเพ็งเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเอ้ย สมาดอกงามแท้ ว่าแล้วก็งัดตัว
งัดตัวเห็ดเฮา
เห็ดเฮาก็เป็นของเฮา ถ้าเฮาจนได้ มาสายก็ได้สวย มื้อเช้ายายอาจทำธุระหลายอย่างเนาะ
นี่ก็ยังบานกำลังงะ บ่ทันบานเต็มที่อยู่ครับนี่
กำลังงามๆเลยแหละ
ปวกขาวใหญ่เพิ่นสิงามสิใหญ่จังซี่แหละครับ หลายมื้อแล้วยังได้
ยังได้จับ
จับงามๆ
สวยๆอยู่ นี่แม่ปูเพิ่นเนาะ คือหมู่บ่ใหญ่คืออันมื้อวานเนาะ ได้หมู่คือมื้อวานนะ เอ้ย หมู่เดียวกลับบ้านอย่าฝนตก เด้อมื้อนี้ ว่าละเจอฝน เอายังบ่ทันหมด ฝนตกใหญ่มาพี่น้อง ฝนตกบักอย่างแฮงเลย
ขาอ้วนๆเลยครับ
ขาอ้วนเนาะ
มีขาอ้วนๆอีกแล้ว
ผงเพิ่น
ผงแล้วตั้งแต่เป็นเจ้าปวก บ่ต้องห่วงดอกครับว่าเห็ดเพิ่นสิอยู่นำขา นำหยัง อยู่ในเจ้าปวกพุ้นครับ อยู่ในน้ำลายปวก แม่น ปวกเพิ่นสิสร้างเชื้อเห็ดเอง บ่ต้องพะวงนำขาเห็ดเลยครับ บ่เรื่องเชื้อเห็ด
คือออกบ่อนใดออกบ่อนนั้นล่ะ
เจ้าปวกอยู่ทางใต้พุ้นครับ เห็ดคือออกแล้วคือโรยราไปเลย
ไปทางพี่
คันซั่นเก็บหมดแล้วปีนี้ ปีหน้าบ่ได้มาเก็บหม่องเก่าดอกครับ ตัวปวกเป็นแหล่งอาหารดีๆ นี่เอง เป็นคนผลิต <laughs> เป็นตัวผลิตเห็ดปวกให้คนกินครับ ที่แท้คือตัวปวก เพิ่นปล่อยน้ำลายลงจาวมัน ทำเชื้อเห็ดปวก คนเฮ็ดเชื้อเห็ดปวกจั่งเฮ็ดหลายอย่าง ปวกบ่ต้องมีน้ำตาลทรายแดง บ่ต้องมีข้าวหนงข้าวเหนียว <laughs> บ่ต้องมีดอกเห็ด สุดยอดเลยครับ ตูมนี่
สองตูมนี่งามคัก โอ้ย สวยจังเลย สองจูม
ปวกน้อยสองดอกครับ คล้ายๆ เห็ดน้ำแกงเลย
คล้ายๆ เลยแหละ ว่าเห็ดปวกจิกก็บ่แม่น
หมู่หนึ่งถือว่างามๆ เลยครับนี่ ได้พอแกงเลย ถือว่าหมานอยู่ครับ มาผลประกอบการมื้อนี้ก็บ่ผิดหวัง พ้อแล้วหมู่หนึ่ง ลุ้นต่อไปครับ ย่างป่านำกัน กับตาเพ็งกับยายอาดว่าสิหมานอีกบ่ สิได้งัดอีกบ่จักหมู่ นี่หมู่แรกแหกหมาน ถือว่าหมานอยู่ครับ ยังมีหัวกระสุนให้ลุ้น ขาใหญ่ๆ งามๆ เลย หมานอีกมื้อหนึ่ง ลุ้นต่อไปครับ ทำเลป่าครับ หม่องฮก หม่องแปน เลาะได้หลายโซน ยามเพิ่นออก หมานไผหมานมัน สอดส่อง หม่องใดเป็นตาออกส่องเบิ่ง หม่องใดออกเป็นแปนแนมไปขาวจันทานเลยแหละครับ หมานอีกจักหมู่บ่ ได้ตื่มกันบ่ สรุปยอดได้ยอดหมานของเฮามื้อนี้ครับ เลาะจนว่า สุดท้ายหมานหมู่หนึ่งครับ แต่เห็ดนี่คือกำลังงามเลยครับ มีฮอดหัวกระสุนได้สัมผัสอีกมื้อนี้ว่าแต่จะหมดแล้ว ยังมีดอกงามๆ มื้อนี้มาพ้อเห็ดปวกขาวใหญ่ครับ หมู่บ่ใหญ่ปานใด แต่ได้พอแกงเลยแหละครับ กำลังแกงแซ่บๆ ขาหวานๆ เลยนี่ ว่าแต่สิบ่พ้อแทงหนามหวาย ว่าแต่สิมาพ้อแบบเพิ่นโรยราเฒ่าๆ บ่แม่นครับ มื้อนี้กลับมาพ้องามอีกคือเก่า ขนาด 4-5 มื้อแล้ว ดอกบานกำลังงะงามๆ แต่ความหมานพี่น้อง มาฝากพี่น้องส่ำนี้แหละครับ นี่เลาะจนเมื่อยแล้ว พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ หลายมื้อแล้ว ยังถือว่าโชคดีอยู่ครับ มาพ้อบ่ได้เต่าป่ากลับบ้าน ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายอาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายอาดมาตลอดครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะ ว่าสิไปป่าใด
ถือว่าหมานอีกมื้อหนึ่งครับ บ่ผิดหวัง บ่ได้เต่าป่ากลับบ้าน
แม่นจ้ะ
ทำเลป่า
กลับบ้านเราแล้ว
พิกัดบ้านผือน้อย